夢の中で見る夢幻の国。
โยโคโซ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับผม AkyuDreamcast เองนะครับผม วันนี้กับผมก็จะมาอยู่กับเกม The Sims อีกแล้วนะครับผม The Sims Medieval นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ เควส เหลือแค่สามใช่ไหมอ่า สบายๆฮะ จบเรื่องนี้จบก็ไปเลยฮะ แต่ไอที่ต้องมีสัญลักษณ์แบบเนี้ยแสดงว่าต้องต้องรีบทำอ่า ไฟ M หาหาตามหาเด็ก อืม แล้วจะหายังไง สี่สี่เจ็ดแปดอ้าว มันมีหนึ่งคนหนึ่งอ่ะ เห็นนะเห็นอยู่ นี่ไงคริสตี้มันได้หนึ่งเลย
Va Elba.
ครับ
Show me Kapala.
Suspa Grel.
Velka.
อืม
Cap.
Quolik.
Taurusen.
Connectos
Melgrick.
Jonin.
เกต
Fracum.
Melbrim.
Dramble.
อ่า open for business
Shegram. Jeffrem.
Parosh.
Effif.
Elvoni Lebra.
Mobralim Lubain Nime.
Ebony Parosh Crooklyn.
โอ้ถาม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 ว่าเกิดอะไรขึ้น
Grune Sigala.
Telegon.
อ๋อเด็กหายงั้นงั้นหรอกเหรอ
Urvetia.
แล้วจะทำยังไงดีล่ะเออ
Osibe Konig Amsul.
ผมก็ไม่รู้สิ
Kressik. Walafim. Blonsiba.
Floasm.
Puzel Tivem.
Baweme.
Parsa. Joven.
บัตเตอร์อัพนี่คืออะไรวะ
Divan Yapasel.
ทำยังไงดี ตั้งค่าหัว อืม ถ้าหากให้รางวัล
Quo Selemesh.
กับคนที่หาเจอนี่คงจะเจอ คงจะเจอได้นะ
Novet Suavent.
แต่ตอนนี้
Ah. Craven E F M.
โอเค
Ye Somla.
อืม อ่ะ ให้ห้าสิบนะ หาเด็ก ให้หาเด็ก
Oh.
อ่า นี่นี่นี่
Mirabo Selegon.
นี่เงินรางวัลสำหรับการหาเด็กนะ
Jen.
ช่วยประกาศหน่อย อ่า โอเค รับทราบเลย นะ คิสซี่ รอไม่ได้เลยนะ เด็กมาหาแน่นอน นะ ไอ้ห้าสิบ
Rina.
ไอ้ห้าสิบซิโมเลออนเนี่ย
Ah,
จะได้ไปกับคนที่หาเขาเจอ
Nantita.
อืม ดีเลย งั้นก็ ก็แค่นั่งรอเฉยๆก็ได้เนาะ
Mued Sukomen.
นอน
Duvain
ๆมีไก่ด้วย
Vilga. Conif Dane Vagal.
Vetine,
อ้าว คริสซี่มา
Vorigvetha Jobe Halpin Gosignelith Coden.
เอ้ย ชินนี่ชายมา
Varel. Ah. Kothan
Oh.
Wogan Weben.
Congratulate อ๋อ ยินดีด้วยแต่งงานแล้ว
Dene Abine Veti.
เออ ใช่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  ปาที่แล้วแต่งงานแล้ว
Wasa Sergrim Quellum Abner.
ใช่ เฮ้ยยินดีด้วยนะ
Binerd Segrim.
แต่งงานแล้วอ่ะ เออขอบคุณนะ
Yulvin Zabrel Elvone. Ah.
รัฐบาล
Impare Kenslin Lampon.
Platirion. Three.
Tonic. Pem Pem Tevin.
อ่าศาสนา
Crofton Binug Albrum Zanich.
Plage Gorsel Daron.
Nah.
No Ketho Blemish Mesho.
Ray.
Siquav Ilib. Solek Vien.
Harem Rolfin.
Yeah.
โน้มน้าวโน้มน้าว
Smeria Drosto.
Sosadronsiva Biasa.
Galchev
Tiven.
อ่า
Palasin.
เอตี้ใช่ไหมอาชูบายกูดซื้ออะไรหน่อยไหมอ่า
Dene. Davrintosh.
มีของมากมายมหาศาลเลยนะ
Yama Barem.
อะไรอย่างเงี้ย
Sabo.
Seligon.
Amet
Uh-huh.
Tobrit Weklib.
Brevin Kenek Arul
Bogel. Ah.
Tonesh Tomek Teleki.
โอเค
Nisambla.
Isagra.
เอารอไป
Oname Desundale.
Vokresik Wallafim.
Duvain
ภารกิจนี้ง่ายๆฮะ
Vilgao.
Ah,
โอ้โห
Bijem. Conif
Hidasa.
ผมก็จะเลือกอ่าให้อย่างนี้เลย
Dane Bagel.
Floasm.
วิได้ได้สามสิบเจ็ดเออดีจัง
Ixitali. Sovent
Hmm?
Tovin. Bitem
น่าจะเล่นอย่างงี้มั้ง เพราะว่าผมเล่นเป็นเอ่อพ่อค้าแม่ค้าไม่ค่อยเป็นด้วยอ่ะ
Peg Parse Crosum
อ่า ประเด็น
Isagra. Oh.
ดูหน่อยซิว่าจะได้ไหม
Mm. Oh.
อ่า
Tiru.
อัพ
Craven E S N. Tonic.
เออเป็น เพื่อนกันใช่ไหมเพื่อนเก่า
Pem Pim Tevin.
โอเคช่วยซื้อของหน่อยได้ไหมอ่ะฮะ
Crofton Binug Albrum Zani.
เออ เรามีของดีๆให้นะอ่าขายถูกๆ
Imza. Kinep Jorib.
Yeah.
ราคากันเอง โอเค
Oh, Connie.
อืม
Jens, Wabin, Barens.
นี่ไง โอเค
Jessic.
ได้สามสิบเจ็ดโอเค
Ukep, Walek, Yel Shabros, Johnsivet, Ronsival,
ขายของอย่างเงี้ยเนี่ยอ๋อ
Ronsivet, Lemi Johnsivet,
Comparul.
โอเค
Sela Meshlupen.
Chesik, Mazite,
Yaba Mislo.
Mirera, Betolsh,
อ้าว
Urvet Kwalik.
Feragavone,
คุณกรณ์คุณ
Parosh, Elbon
Kefilga,
กรณ์
Lembrau.
Ronsival,
Ebony Parihi.
Sibel, Mordor,
เฮ้ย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 
Quinib, Butan,
ได้ข่าวว่าเด็กหายเนี่ยตอนนี้อยู่ที่จะอยู่ที่จตุรัสเมืองนี่
Yel
เออ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเนี่ย เจอแล้ว โอเค
Zorin.
La Crefvitem Soden.
โอ้ขายขวดน้ำหมึกได้นะ
Frelick,
Hmm.
Creole Usen, Devane,
ไอ้ภารกิจที่คิว
Jamish.
พี น้อยๆอ่ะ มันจะจบเร็วอย่างเงี้ยครับผม
Koniv.
ประมาณสิบนาทีปะหรือว่าไง
Galsib Palasin. Gorig Vinte.
อ๋อ หนีไปจากเมืองเพราะว่าทั้งเมืองเนี่ย มันเต็มไปด้วยเงิน
Kellerig Walof.
เออ ช่วยฉันอืม
Sidaya.
รู้สึกว่า
Ruve Ansulbe.
รู้สึกว่าบนโลกใบเนี้ยก็มีคนที่จิตใจดีนะ
Fienen Nokef.
คือสรุปคือที่ที่เด็กหนีไปเนี่ยก็เพราะว่า อ่า คนเนี่ยละโมบโลภมากเพราะเงินใช่ไหม แค่นั้นใช่ปะโอเค แต่สาเหตุที่เด็กเขากลับมาก็เพราะว่ายังเห็นว่ายังมีคนที่ใจบุญอย่างคริสตี้นะ เอ่อ ให้เงินเพื่อตามหาเขา ก็คือประมาณว่าเขาก็รู้ว่ายังมีคนที่แคร์เขาอ่ะ เขาเลยกลับมา
Gorish.
เห็นไหม ง่ายมากเลย น่าจะไม่ไหวนะ เนี่ยหนึ่ง คิว พี อ่ะ ได้แล้วเนี่ย ง่ายมากเลยอ่ะ ต่อไปอะไรดี อืม เดี๋ยวผมขอดูแผนที่ก่อนดีกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่มีคนบางกลุ่มมันจะก่อกบฏอ่ะ เออ เอาไงดีอ่ะ อ่า นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สโนวิน อันนี้ข้อซัพพลาย เอ่อ ว่าไงดีอ่ะ ติ๊กป๊อป เอาเบอร์รี่ไหม เบอร์รี่เหรอ อ่ะ เอาเบอร์รี่แล้วกันนะ เบอร์รี่ เอาเบอร์บัตเล่ปะวะ เออ คิดไปเองเปล่า ทำไมมันเหมือนประเทศอังกฤษ อ่ะ เดี๋ยวนะ ว่าแต่ถ้าจะยึดไอเนี้ย ไอเนี้ยต้องทำ quest อะไรนะ Squirrel Infestation เหรอ นี่ไง Squirrel Infestation เผากับล่า ทำไมอ่ะ อ๋อ <coughs> เผาไหม เผาเมือง เผาเมือง โอเค เล่นเป็นใครดี พี่กิฟกับพี่ไอโตะ เอาเป็นพี่กิฟแล้วกันนะ รู้สึกผมไม่ได้เล่นนานเหลือเกิน โอเค
Ah!
ก่อนอื่นทำภารกิจส่วนตัวก่อนนะ ไปล่าหมีกับ
Van Yapasel.
กฎหมายใหม่สอง <coughs> กฎหมาย
Chelig.
กฎหมายใหม่สองฉบับใช่ไหม
Kinesiko Shavo.
แล้วก็ไปล่าหมี หมีอยู่นู่น Hunt for Great Bear นะฮะ แคร์ฟรี อ๋อ ไม่มีศาสนาเลย
Rebini.
ไม่มีศาสนาเหรอ ผมว่าคงไม่ต้องไปอ่ะ <laughs> ไม่ไปก็ได้นะ
Taven.
เออ
Nundrin.
ผมว่าคงจะแบบอืม
Ja,
ลัทธิลิงกับลัทธิอะไรสักอย่าง
Zespagre. Daventush.
อย่าพูดเลย <laughs> ไม่รู้จะได้มุกอีท่าไหน
Bella. Oh, Fragela.
อ้าว คนนี้คนที่แต่งงานกับชินิชาในพาร์ทที่แล้วปะ
Sunablar Yarset.
เอ่
Cheligen Konig.
อจำได้อยู่นะ
Tegi Parosh Tona Tem.
Ah. Elogrem Zakobro
Grevim.
Tira
Exibar
Tom.
Shep Velgau Sabessa Josem Vuparosh.
Hmm?
Trubain.
Zaminet.
ได้เปล่า อ่า เหมือนท่าทางจะได้อ่าหมีมาได้หมีมาได้เนื้อหมีมาโอเค แต่แน่นอนว่าซิมภาคนี้ความสุขของซิมมันคือ performance ของ quest หรือว่าประสิทธิภาพของ quest นั่นเองซิมไม่มีความสุข บางทีซิมทำ quest ไม่สำเร็จก็มีฮะ อ่า มันเป็นอย่างนั้นเลยแหละ อ่า ขอเนื้อหมีต้มอะไรสักอย่าง เนื้อหมีย่างเปล่าวะ
Busel menu.
โอ้โหเนื้อเบลเลอร์เลย อืม โอ้ย ขอเลขนะ เวลามันนาน โอเค ได้มาแล้วเนื้อ ฮะ เนื้อกลายเป็นขนมปัง แล้วขนมปังกลายเป็นหนึ่งนะ เดี๋ยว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  มันเกิดอะไรขึ้น
Mm. Mm.
ทำไมมีสองอันน่ะ
Mm.
เออนะ ประหลาดมาก อืม ขายให้ มันมันเหมือนกันจัง เออ โอเค ต่อไปก็ อืม ยังไม่ต้องนอนก็ได้ ยัง ยังไม่ต้องนอนก็ได้ เอ่อ ไปคุยก่อน หาทำมัน set on set on vacation นะ อื
Garali.
ม ที่ปรึกษาบอนนี่เนี่ย ควรจะต้องพักบ้างนะ แล้วฉันก็ควรที่จะ เอ่อ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ในเนี้ยเขาเขียนไว้ว่า อืม ที่ปรึกษาบอนนี่เนี่ย ควรที่จะไปพักบ้าง และให้ฉันเนี่ยดำเนินกิจการในอาณาจักรแทน อะไรประมาณเนี้ย อืม มันคงจะดีกว่า เออ มั่นใจนะ มั่นใจนะ เออ จะ ไม่ มั่นใจนะท่านราชินีว่าเธอจะทำ ว่าเธอจะไม่เป็นไรถ้าหาก ถ้าหากไม่มีฉันแล้ว อืม ถ้าหากเธอยืนยันก็โอเค ก็อย่าได้ทำลายอะไรล่ะ เหมือนกับครั้งที่แล้ว โอ้ Don't destroy the kingdom อย่าทำลายอาณาจักร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แสดงว่า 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 คราวที่แล้วนู่น โอ้โห คราวที่แล้วนู่นเนี่ย พี่กิฟไปสร้างเรื่องอะไรมาเปล่า ที่ปรึกษาเลยไม่ไว้ใจขนาดนั้นน่ะ
Hmm.
มันก็คงจะไม่ใช่ใช่ไหม
Huh. Ugh.
Nisbek, Nisbek, Connie.
Quavrenia sen.
เออ ชนะไปนะฮะ
Hmm.
เป็นใครอ่ะ โอ้ โอเค เลือกตั้ง เลือกตั้ง อ้าว
Ugonik, nache.
ไปลงไปแล้ว กาฉัน โอ
Wisum
้
moleson chesik moreke?
กาดนี้ให้มองดีๆ
Yabrel,
แล้วเหมือนกับคนที่แสดงเรื่อง
Jordinam Trev.
Now You See Me อ่ะ โอเค
Tesh.
ดูวิเคราะห์ดิ โห ห้าอันเลย ขอฟอร์เวิร์ดมา เรียกโหวตเรียกโหวตเลย โอเคเลือกตั้งต่อ
Relsimet.
โอเค
Gloric.
ดูหน่อยสิ เห็นไหม เนี่ยฉันก็อยู่ทั้งวันเลยเนี่ย แบบว่าไม่ได้ทำให้อะไรผิดพลาดเลย อืม ไม่มีอะไรปัญหาอะไรเลย เออ อย่าไปดูข่าวหน่อยดีกว่าเนาะ แน่ เรียกก่อน โอเค โอเค พาร์ทเลยทีเดียว อ่ะ ไปถามข่าวหน่อย โอ้โห
Wacklib
Hmm.
Nisse Velgrem Tigram
แสดงว่า บาร์ของ เอ่อ
Chinef Shayun Gravrim.
ชินนิชายนี่ ดูจากค่าจากทางแล้ว
Drongsivar Kanesh.
เป็นศูนย์รวมผู้คนได้นะ
Mabena Sharik
Dobarin Glory Fradish.
เนี่ย เออ
Nustibalin.
น่าจะเป็นอย่างนั้น
Gracian. Humer Hostin.
ผมควรที่จะลดเสียง
Delron Grosso.
อะไรไหมอ่ะ ถ้าพูดเต็มเสียงก็ได้ยินเหมือนเดิมนี่หว่า เออ ไม่เป็นไรมั้ง คือรู้สึกว่าให้ผมพูดในจุดๆนี้คือคนใน คือซิมที่ผมสร้างมาทั้งสิบตัวเนี่ย ที่แต่งงานเพราะว่า quest ก็มีแค่คนเดียวก็คือชินิชายนะ แต่งงานเพราะ quest อ่า ถ้ามัน ถ้าอะไรอ่ะ คือถ้าไม่แต่งงานภารกิจก็ไม่จบอะ quest ไม่จบด้วย
Nesbek.
เออ ประมาณนั้นน่ะ
Haven. Senapin Nundri.
โอเค โอเค
Vo di Sogra.
Nimet.
Nimet.
โอ้ย
Chupina Fradish.
ขอฟังและประกาศ
The Tony Buwafe.
ข่าวล่าสุดที่เบอร์ลี่นะ ผู้คนเนี่ยต่างวิตกกังวลเกี่ยวกับเชื้อกระรอก พวกเขาเลยส่ง พวกเขาเลยส่งเชื้อโรคมาอะไรประมาณนี้ใช่ปะอ๋อ มันอาจจะเป็นโอกาสสำหรับอาณาจักรแล้ว ถ้าฉันช่วยเบอร์รี่จากกระรอกนั้นได้ เผลอๆก็ พวกเนี้ยอาจจะสวามิภักดิ์กับเราก็ได้ เออ แล้วก็ทำให้เบอร์รี่เนี่ยมาอยู่ภายใต้สวามิภักดิ์เรา โอเค ฉันได้เขียนกฎหมายใหม่นะ
Sunablar Yash Odin.
โหมาปิดทางหมด ดูบ้านของคิตตี้หน่อยสิ
Ah,
อ่า ก็ขายของกันไปนะฮะ
Wabin. Quavin.
อ่า พี่รันก็ยัง
Rojes.
ดูของอยู่
Ralkis Vimera.
พี่รันดูอะไรอยู่อะ เหรียญทองเหรอ พวกของประดับเหรออืม
Ah, Velko. Vadi.
ก็เข้าใจนะ
Bray.
โอเค ดูบ้านของคุณจรหน่อยก็ดี ไม่อะ ไม่มีอะไรเลย บ้านพี่รันนี่แน่นอนว่าคนไม่อยู่ และพี่ไอโตะ นะ พี่ไอโตะตอนนี้ก็ ก็ออกมาเดินเล่นนะครับผม เห็นเต็มตาเลยเนี่ย โอเค กลับถึงบ้านแล้ว
Hem Flagette
โอเค
Telegrami.
Gorsel O'Bren. Gravem. Ya resibu.
Uh-huh.
Mabena sholek. Nuste balen. Pensic drog.
Hmm.
Eget yaza and ze.
โอเค ไปหาที่นอนไป นี่คือเตียงที่น่าจะแพงสุดแล้วมั้ง คือให้นอนแบบเต็มที่เลยอะ และ energy ได้ขึ้นไวๆกฎหมายใหม่ใช่ไหม โอเค
Bani, everything but.
เนี่ย เสร็จแล้ว เอ่อ ไม่เป็นไรมั้ง ไม่ต้องจัดที่นอนก็ได้
Hmm.
เดี๋ยวคนใช้ก็มาไอ้นั่นเอง นะ อืม เชื่อพระวงศ์ในวัง ไม่ว่ากัน ต้องเรียกขุนนางปะ เออ ก็ได้นะ เดี๋ยวผมขอดูบัลลังก์ที่มันดีๆกว่านี้หน่อยได้ไหมเนี่ย อืม มันก็เป็นอีแบบนี้แล้วอะต้องสีชมพูดิ เดี๋ยวนะ ไอ้เนี่ยกับไอ้เนี่ย มันต่างกันไหม ต่างกันนิดหน่อย โอเค งั้นเอาออกไป แล้วก็เอาดีมาแทนใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนสีหน่อย โอเค อ่า ประมาณนี้ก็ได้จะได้นะ โอเค เรียบร้อย ตรงกลางปะ ตรงกลางอยู่แหละ ตรงกลางอยู่ เออ ไม่เป็นไรมั้ง อ่ะ เขียนหน่อย
Hmm.
อืมกฎหมาย
Shobin.
เออ ต้อง เดี๋ยวนะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อ๋อ ตอนระหว่างนอนน่าจะมาทำธุระ
Glo.
ทุกคนก็มาสามารถมาที่นี่ได้นะ มาจัดปาร์ตี้จัดงานเลี้ยง
Gabrel. Nespet Basum.
อ๋อ
Verukwovic.
Yad.
ดีละ คราวนี้ก็ส่งไปที่เบอร์รี่ อืม บอนนี่ต้องเป็นตัวฉันแน่นอน อีอี เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะผมรู้สึกลางสังหรณ์ว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายแน่ๆ
Yoke. Ah.
ประมาณ
Aha.
ลางสังหรณ์เนี่ย แค่ลางสังหรณ์
Hostima.
อาจเจอเรื่อง วุ่นวายแน่นอนเลย
Yif yada.
อืม โอเค ตอนนี้ระบบกฎหมายก็ได้อยู่ภายใต้การปฏิบัติแล้ว โอ้โห ไม่อะ ฉันกำลังรออยู่นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น อีอี อ่า โอเค ก็ ก็ย่างหมีเหมือนเดิมฮะ นะ หมีตัวใหญ่นี่นะประเด็น เนี่ย โอ้โห จากขนมปังเป็นเนื้อ เข้าใจคิดนะฮะ อ๋อ กินกินกินอ่า ต้องเขียนจดหมายสอง สองฉบับเหรอ
Mm.
อ๋อ เพิ่งรู้ว่าเนี่ย โอเค ฉบับที่หนึ่ง ฉบับที่สอง เอาเรียบร้อย ว้าว มันรู้สึกดีมากเลย
Ah.
ที่ทำอะไรให้กับอาณาจักรแห่งนี้ โอเค ขอไปเช็คหน่อยสิว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ตอนนี้มันตีสี่แล้วมันจะไปทำอะไร เออ นั่งบัลลังก์เฝ้ารอไปเถอะ ไม่เป็นไรอะ